วันนี้นะคะจะมาคุยกันถึงเรื่องของการวิเคราะห์นะคะ ซึ่งตอนนี้นักศึกษา ไอ เอส เนี่ยใช้กันเยอะมากเลยค่ะ นั่นคือการวิเคราะห์สมการถดถอยพหคูณนะคะ หรือ Multiple Regression นะคะ แล้วแถมพ่วงด้วยการวิเคราะห์ความสัมพันธ์ภายในตัวแปร หรือ Multicollinearity นะคะ ซึ่งเป็นข้อห้ามนะคะของตัวแปรที่จะเข้าสู่ สมการถดถอยพหคูณนะคะ วันนี้อาจารย์ก็จะมาแสดงให้ดูว่าถดถอยพหคูณทำยังไงนะคะ เพราะตอนนี้ลูกศิษย์ใช้กันเยอะมากนะ เยอะจริงๆนะคะ นะ เยอะจนเราต้องมาดูค่ะ อ่ะ มาถึง Multiple Regression และการทดสอบ Collinearity นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ เอ่อ ก่อนจะไปถึงชุดวิดีโอชุดนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ ถ้าเป็น YouTube ก็กดไลค์วิดีโอชุดนี้ แล้วก็คลิก Subscribe พร้อมกับสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดนะคะ ทุกวิดีโอคลิปที่ขึ้นมาใหม่ นะ วันนี้มาในโหมดของวิจัยค่ะนะคะ ชวนเรามาดูนะคะว่า เอ่อ Multiple Regression ซึ่งเป็นการทดสอบที่นักศึกษา ไอ เอส นะคะ หรือศึกษาค้นคว้าอิสระใช้กันเยอะมากนะคะ โดยการที่ใส่ตัวแปรต้นเข้าไปหลายๆตัวแปร
ย่อ
แล้วก็ไปส่งผลนะกับตัวแปรตาม
ไป ย่อ
ชื่อหัวข้อก็จะเป็นตัวแปรต้นอะไรก็ได้นะคะ อย่างเช่นปัจจัยส่วนผสมการตลาดที่ส่งผลต่อการตัดสินใจซื้อ อย่างเงี้ยนะคะ ปัจจัยส่วนผสมการตลาดก็จะมีหลายหลายไอเทม หลายตัวแปรย่อยนะคะ แล้วก็ไปส่งผลต่อการตัดสินใจซื้อที่เป็นตัวแปรตามตัวแปรเดียวแบบนี้ค่ะ เราจะใช้ Multiple Regression คำเตือนจะเน้บอกก่อนนะคะ คนจะใช้ Multiple Regression ได้นะคะ ตัวแปรต้นและตัวแปรตามต้องวัดด้วยสเกล Likert scale ทั้งคู่นะคะ เพื่อมีความสามารถในการเป็น interval นะคะ interval scale ซึ่งเอาไปใส่ใน spss ได้ ไม่พูดเยอะถึงการใส่เข้าข้อมูลเข้า spss มาดูการวิเคราะห์ Multiple Regression กันเลยดีกว่านะว่าการวิเคราะห์แบบนี้เนี่ย เอ่อ เป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวให้ดูที่ เอ่อ เคสก่อน อันนี้ยกเคสนะคะ Data ที่ใช้นะ ทุกคนเห็นเนาะ Data ที่ใช้นะคะ จะเป็น Data ที่อยู่ใน ถ้าเกิดใครซื้อเล่มวิจัยตลาดก็จะได้ Data เซตนี้ไป นะคะ ซึ่งจะมีชื่อตัวแปรอยู่นะ ตั้งแต่ เอ็กซ์ หนึ่ง ไปจนถึง เอ็กซ์ ยี่สิบสาม เลย นะ แต่ตัวแปรตามที่เราใช้ก็คือ เอ็กซ์ สิบเก้า ค่ะ เอ็กซ์ สิบเก้า ตัวนี้ นะคะ เป็นตัวแปรที่เรียกว่าความพึงพอใจค่ะนะ
เออ
ตัวแปรนี้จะเป็นตัวแปรที่ใช้
กดข้างบ้านด่าบ้างวะ
นะ แหมมันตัวเล็กจริงๆเลย ทำยังไงจะตัวใหญ่ๆกว่านี้ได้เนี่ยนะคะ อ่ะ เอาเป็นว่า เอาเป็นว่ามาวิเคราะห์กันเลยดีกว่า <laughs> นะมาวิเคราะห์กันเลยดีกว่า วิธีกดวิเคราะห์นะคะ วิธีกดวิเคราะห์ให้ทำแบบนี้ค่ะ คลิกไปที่ analyze ค่ะนะคะ ทุกคนคลิกตามได้เลย คลิก analyze แล้วก็เลือกนะคะ สิ่งที่เรียกว่า regression ค่ะนะเลือก regression เสร็จนะคะ ไปที่ linear regression ค่ะ spss ไม่ว่าเวอร์ชันไหนนะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะนะคะ ก็คล้ายๆกันนี่แหละนะคะ แล้วก็ใส่ตัวแปร
อืม
นะคะ มันจะมีหน้าต่างย่อยขึ้นมาค่ะนะ เดี๋ยวเอาหน้าต่างย่อยให้ดู
มันได้สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนสไปเดอร์
นะหน้าต่างย่อยอยู่นี่ นะคะ ขึ้นมาแบบนี้นะคะ นี่คือหน้าต่างย่อยนะอ่าเดี๋ยวขยายให้ดูเลย
สไปเดอร์แมนเยอะ
นะคะหน้าต่างย่อยหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะนะเวลาเราจะทำ multiple regression นะคะ ให้ใส่ตัวแปรตามนะ ซึ่งในนี้คือ x สิบเก้า นะคะ ไปที่คำว่า dependent นะคะคำว่า dependent ก่อนนะ เสร็จแล้วปุ๊บนะคะ ก็ใส่ตัวแปรต้นค่ะนะ ไปตรงที่ที่เรียกว่า independent ค่ะนะคะ ซึ่งอันนี้อาจารย์นี้ยัดใส่หมดเลยนะคะ ตั้งแต่ x หก ไปจนถึง x สิบแปด เลยนะคะ x หก ถึง x สิบแปด เลยนะคะ ใส่เข้าไปที่ independent ความหมายคือตัวแปรต้นนะ อันนี้โอเคแล้วเนาะ ก่อนจะกดนะคะ ก่อนจะกดโอเคนะคะ ให้ไปเลือกตรงนี้ค่ะ statistic ค่ะนะ คลิกเลือกเสร็จปุ๊บนะคะ มันจะมีอีกหน้าต่างหนึ่งขึ้นมาแบบนี้ค่ะ statistic นะ เดี๋ยวขยายให้ดูนะมันทำไมต้องมาติ๊กตรงนี้ เพราะนะคะนักศึกษาทำผิดกันมากเลยคือไม่ได้ตรวจ Collinearity นะคะ ตรงนี้จะมีคำว่า Collinearity นะคะ diagnostics นะคะ ให้ติ๊กด้วย ติ๊กถูกไว้ด้วยค่ะนะคะ ติ๊กถูกตรงนี้เลยนะ Collinearity diagnostics นะคะ พอติ๊กเสร็จปุ๊บนะคะ ก็ค่อย continue ตรง
หอมึง
อันเล็กนี้ หลังจากนั้นไปคลิกโอเคค่ะ อาวุโสโอเคมาแล้วนะคะ คลิกโอเคทันทีเลยค่ะนะคะมันก็จะคำนวณขึ้นมาที่หน้าจอ output นะคะ output เลย นี่นะคะ output นะคะ อันนี้สังเกตถ้าเราไม่ได้เลือกนะคะ โหมดของการทำ multiple regression โหมดแรกที่ขึ้นจะเป็นโหมด enter ค่ะคำว่าโหมด enter คือใส่ตัวแปรทั้งหมดตูมไปเลยค่ะ เมื่อกี้ตั้งแต่ x หก ไปจนถึง x สิบแปด ใส่ตูมเข้าไปเลยในสมการค่ะนะคะ แล้วเดี๋ยวจะเลือกเองว่าตัวไหนซิกนะคะ
แต่ว่าเรา
อ่ะ นะคะเพื่อให้มันใหญ่ขึ้นนะคะ มาดูที่ PowerPoint ดีกว่าเนาะว่าผลมันออกมาเป็นยังไงบ้าง โอเคไหมนะ ดูที่ PowerPoint นะคะ ว่าผลมันโชว์มาเป็นยังไงบ้างนะหน้าจอนี่ค่ะนะถ้ามาดูที่ PowerPoint เห็นไหมคะนี่ มันจะขึ้นเลยค่ะว่าอันนี้เป็นโหมด enter method คือ enter แล้วก็ใส่ตั้ง x หก ไปจนถึง x สิบแปด ค่ะนะคะ แล้ว variable ที่ enter ก็จะใส่ออกมาเลยค่ะ จะสังเกตนะคะ อันนี้ใส่เป็นตัว label นะคะ คือตัวที่เราตั้งติดป้ายชื่อ ติดป้ายชื่อตัวแปรไว้นะคะ อย่างเช่นอันนี้ก็จะมีตั้งแต่ระบบสมาชิก ราคาตั๋วเครื่องบิน เส้นทางการบิน คือไฟล์นี้เป็นไฟล์ศึกษาเรื่องปัจจัยที่ส่งผลต่อความพึงพอใจในการใช้สายการบิน low cost นะคะ อ่า นะคะ ดังนั้นก็ใส่ทุกอย่างเข้าไปเลยค่ะนะนี่คือ enter ค่ะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเมนู enter นะ อ่ะ มาดูต่อค่ะ
There were a lot of guys.
อันนี้ก็จะเป็นตารางต่อไปใน spss นะคะ อีตาเกอร์เงียบหน่อยอัดวิดีโออยู่ <laughs> นะเสียงลูกชายดังนะคะ ดังนั้นสิ่งหนึ่งโมเดลแรกที่ออกมาก่อนเลยค่ะนะโมเดลนี้จะบอกเลยค่ะว่าโมเดลที่ทำได้นะคะมี R square เท่าไหร่นะคะ ซึ่ง R square คือความสามารถในการอธิบายเราบอกอยู่แล้วนะคะ เราก็จะเห็นตรงนี้นะคะเป็น R square นะคะเนี่ย R square อยู่ตรงนี้นะเนี่ยนะคะแล้วก็ adjusted R square นะคะนักศึกษาก็จะรายงานมาว่าเป็นร้อยละในการอธิบายนะคะ ในการอธิบายว่าสมการนี้อธิบายความพึงพอใจได้กี่เปอร์เซ็นต์นะอ่ะมาดูค่ะ ANOVA ตารางนี้คือตารางอธิบายว่าสมการมันสามารถเกิดขึ้นได้ไหมนะคะ ก็คือมีมีตัวแปรใดตัวแปรหนึ่งนะคะที่ไปส่งผลต่อความพึงพอใจหรือไม่ ถ้ามีนะคะ ก็จะมีค่า significant ค่ะนะคะ ส่วนใหญ่ยิ่งใส่ตัวแปรเยอะยิ่งแนวโน้มน่าจะมีนะคะ จะมีค่า significant อยู่นะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือก็คือสมการนะคะ สมการนี้แสดงการส่งผลได้จริงนะคะ เราก็เลยใช้ใช้การเอ่อ significant ตรงนี้นะคะ เพื่อพิสูจน์นะคะ การส่งผลนะ โดย predictor เป็นทั้งหมดเท่านี้ทั้งหมดเลยเนี่ย ตั้งแต่ x หกไปจนถึง x สิบแปด ที่เราใส่นะคะ สมมติฐานก็คือเอ่อ
I have got
predictor ทั้งหมดเนี้ยนะคะเอ่อถ้า เอช วัน ก็คือส่งผลต่อความพึงพอใจนะคะ แล้วถ้า significant ปุ๊บก็คือก็คือสามารถนะคะยอมรับที่ เอช วัน ได้นะ ก็คือส่งผลต่อความพึงพอใจ มาดูตารางนี้ค่ะ ตารางนี้สำคัญนะคะ ตารางนี้ก็คือตาราง coefficient นะคะ คือ beta coefficient นะคะ ก็คือเอาตารางนี้แหละค่ะไปทำสมการนะคะทุกคนนะ ทีนี้ถ้าเป็นแบบ enter คือใส่ทุกตัวแปรเลยค่ะ แล้วเราก็มาดูตัวแปรไหน sig บ้างนะคะ ถ้าตัวแปรไหน sig คือเป็นตัวแปรที่ส่งผล ตัวไหนไม่ sig คือเป็นตัวแปรที่ไม่ส่งผลค่ะ เห็นไหมคะ การใส่แบบ enter จะโชว์หมดเลยทุกตัวแปรนะ ไฮไลท์ตรงนี้อีกค่ะ นี่หัวบัง <laughs> ไฮไลท์ตรงนี้จะเป็นสิ่งนักศึกษาชอบลืมค่ะ ไม่ได้ติ๊ก collinearity นะคะ การที่มี collinearity มันจะ diag อยู่ที่นี่ค่ะ มันจะไปวิเคราะห์ตรงนี้นะคะ ว่ามีตัวไหนที่มีปัญหานะคะ ปัญหาคือมีความสัมพันธ์ภายในกันเอง จนเราไม่สามารถเอามาใส่สมการถดถอยพหุคูณได้ เพราะสมการถดถอยพหุคูณนะคะ ตัวแปรต้นแต่ละตัวมันต้องไม่สัมพันธ์กันเองนะคะ มันต้องมีสามารถส่งผลกับตัวแปรตามเท่านั้น โดยที่มันไม่สัมพันธ์กันเองอะนะคะ ถ้ามันสัมพันธ์กันเองเขาจะบอกว่าเอาเข้าสมการถดถอยไม่ได้ ดังนั้นมันจะมีค่านะคะ variable inflation factor VIF รู้จักค่านี้ก่อน VIF นะคะ ค่านี้ต้องมาต่ำกว่า สิบ ค่ะ ต่ำกว่า สิบ นะคะ สังเกตนะคะ มีตัวแปรนึงคือความรวดเร็วในการส่งมอบตั๋วเครื่องบินเนี่ยนะคะ สามสิบเจ็ด นะคะ อันนี้ตัวนี้มีปัญหา multi collinearity แน่นอน คือมันต้องไปสัมพันธ์กับตัวอื่น นะคะสัมพันธ์กับตัวไหนหรอแนวโน้มน่าจะเป็นตัวสุดท้ายเนี่ยค่ะ การแก้ปัญหา เนี่ยเพราะว่าตัวเนี้ยก็ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์เหมือนกันเห็นไหมคะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
เห็นไหมคะ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน ดังนั้น สอง ตัวนี้แนวโน้มนะคะ น่าจะส่งผลซึ่งกันและกันนะคะ น่าจะไปสัมพันธ์กันเองนะคะ แต่อย่างไรก็ดีมันไม่ significant ในการเข้าสมการอยู่แล้วนะคะ แต่ให้นักศึกษาโชว์ VIF tolerance ไว้เพื่อที่จะได้รู้ว่าตัวที่เข้าสมการเนี้ยไม่มีปัญหานะคะ ก็คือ VIF ต่ำกว่า สิบ นะคะ แล้วก็ค่า tolerance ค่า tolerance มันจะเป็น หนึ่ง ส่วน VIF ค่ะนะคะ ดังนั้นค่า tolerance ต้องต้องไม่แบบ หนึ่งส่วน VIF ลองนึกดูนะคะนะ
ว่าเดี๋ยวว่า ได้
ดังนั้นค่า tolerance นะคะ ถ้าถ้ามันมีปัญหาค่า tolerance จะน้อยไปนะคะ น้อยมากๆนะคะ ถ้าไม่มีปัญหาค่า tolerance จะมากขึ้นนะคะ ค่ามากขึ้นถือว่ายอมรับได้นะคะ เป็นจุดห้าจุดแปดจุดอะไรจุดเก้าเงี้ยถือว่ายอมรับได้นะนี่คือวิธีการดูค่า collinearity นะโอเคไหมให้เสริมเพิ่มไว้เพราะนักศึกษาชอบลืมทำ VIF กับ tolerance
ด้านหนึ่ง โอ้ของโค้ช
มาดูเพิ่มเติมค่ะ มันจะมีตารางเพิ่มเติมอีกนะ พอติ๊ก collinearity มันจะมีตารางที่เรียกว่า
ขอแปดจากเพื่อนเลย
collinearity diagnostic ค่ะ ตารางนี้ดูยังไงนะคะ ดูที่ตรงนี้ค่ะ ดูที่สิ่งที่เรียกว่าค่า
บ่อย
ค่า condition index ค่ะ condition index นะคะ
ก็เลยออก
ค่านี้ต้องต้องไม่สูงเกิน สามสิบ นะคะ ไม่สูงมากๆอ่ะนะนะ ถ้าสูงเกิน สามสิบ ให้มาดูตรงนี้ค่ะนะ ที่สูงเกิน สามสิบ เนี่ย ตรงนี้เป็นแต่ละตัวแปรค่ะ แต่ละตัวแปรเนี่ยจะรวมกันในแถวยาวนะคะ ให้ได้หนึ่ง
ให้เราเล่นอ่ะ
นะคะ ต้องไม่มีตัวแปรไหนที่เกินจุดเก้าหรือเกินจุดแปดนะคะ นั่นคือตัวแปรที่
มันเล่นฟัง
มีปัญหาเรื่อง collinearity ค่ะ
ได้นะ
เนี่ยเห็นไหมคะ
โอ้โอ้ what the fuck โอ้
อันนี้ condition index ร้อยกว่านะ
มอง
ตัวแปรเนี้ยจุดเก้าเงี้ยค่ะ แสดงว่าตัวแปรเนี้ยคือความรวดเร็วในการส่งมอบนะคะ และอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของเอ่อการแก้ปัญหาที่พบในการบริการนะคะ พวกนี้มันเป็น collinearity กันนะคะ ปัญหาในการส่งมอบมันก็แก้ปัญหาได้นะคะ ก็เกิดความรวดเร็วมันก็สัมพันธ์กัน โอเคไหมคะ นี่ โอเคไหมเก้าอี้บังอีก <laughs> นะคะ เก้าอี้บังนะนะคะ ดังนั้น ดังนั้นอันนี้เป็นการดูตารางนะ collinearity diagnostic ส่วนใหญ่ก็สอดคล้องกับ VIF tolerance แหละ ก็เมื่อกี้ สอง ตัวนี้ก็เจอปัญหา VIF tolerance โอเคไหมดังนั้นเวลารายงานในในเล่มก็รายงานเฉพาะ VIF tolerance ก็ได้ค่ะ
เราไปเปลี่ยน
นะนี่คือวิธีการดู ที่นี้นะนะตัวแปรที่เราเลือกไว้ก็คือคุณภาพเครื่องบินนะ เมื่อกี้ที่ที่ significant ในโมเดล enter ราคาตั๋วเครื่องบิน การชำระเงินและออกใบเสร็จนะ ตัวแปรพวกนี้เราจะพบว่าไม่มีค่าไหนเนี่ยสูงๆเลย ไม่มีจุดแปดจุดเก้าเลยนะคะ ก็ถือว่าผ่านในเรื่อง collinearity โอเคไหมนะอย่างไรก็ดีนะปัญหาที่นักศึกษาชอบผิดบ่อยๆ คือใช้แค่ enter อย่างเดียวค่ะ การทำ multiple regression อาจารย์แนะนำให้ใช้หลาย ๆ วิธีนะ ลองหลาย ๆ วิธี จะลองวิธีอื่นทำยังไงอ่าลองวิธีอื่นทำยังไงอ่ามาดูที่ มาดูที่ Data ใหม่นะคะ กด Analyze ค่ะ Analyze จำได้ไหม Analyze แล้วไงต่อ จำได้ไหม Regression เนาะ แล้วไงต่อ Linear Regression นะไอหน้าต่างนี้ก็จะขึ้นมานะคะ การลองวิธีอื่นก็คือไปติ๊กที่ตรงนี้ค่ะ เปลี่ยนนะ เปลี่ยนนะจาก enter ไปเป็น stepwise ก็ได้ เปลี่ยนจาก stepwise ไปเป็น remove remove backward forward ก็ได้นะคะ แต่สิ่งที่อาจารย์เนชอบคือ stepwise นะคะ เพราะ stepwise คือการเอาเข้าเอาออกจนกว่าจะได้โมเดลที่ฟิต
เราถูกละ
นะ ต้องบอกว่าสมการคือโมเดลเนี่ยแหละ คือได้โมเดลที่ฟิตเมื่อมีการเอาเข้าเอาออกจนจนแบบเออแบบสาแก่ใจอ่ะได้โมเดลที่มันสมบูรณ์ที่สุดนะคะ ดังนั้นอาจารย์เนก็ชอบลอง stepwise เดี๋ยวลองให้ดู แล้วก็อย่าลืมนะคะ พอคลิก statistic เนี่ยนะคะ ก็ให้เลือกนะคะ Collinearity Diagnostics ไว้ด้วยนะคะ เหมือนเดิมนะ คลิก confirm
ไม่อะมันมัน
คลิกอะไรต่อคลิก
มัน มันคาดเดาไม่ถูก
โอเคต่อค่ะ โอเคนะ
มัน
ก็จะได้สิ่งนี้ขึ้นมาค่ะ
คือมันคาดเดาไม่ถูก
เดี๋ยวลองดูใน PowerPoint ดีกว่าค่ะ ชัดๆ ชัดๆ เนื้อเนื้อเน้นๆ นะคะ เนื้อเนื้อเน้นๆ กันเลยนะคะนี่ค่ะ stepwise ละนะคะ ก็จะสังเกตนะคะว่ามันก็จะขึ้นมาบอกว่าคำสั่งก็จะมี regression นู่นนั่นนี่ สุดท้ายลงที่ method stepwise แล้วใส่ เอ็กซ์ หก ไปจนถึง เอ็กซ์ สิบแปด ค่ะนะคะนะดังนั้น spss รุ่นใหม่ก็จะโชว์นะคะในแง่ของคำแทงคำคำสั่งหรือ syntax ด้วยนะแล้วก็สิ่งที่สำคัญ spss รุ่นใหม่ตั้งแต่เวอร์ชันสิบเจ็ด ขึ้นมาก็จะแสดงภาษาไทยได้ด้วยนะคะนะถ้าเมื่อก่อนก็เป็นตัวยิกยือนะเดี๋ยวนี้เป็นภาษาไทยมันก็จะบอกค่ะว่ามันมัน stepwise เนี่ยมันมีเอาเข้าเอาออกยังไงบ้างนะมันได้ทั้งหมดถึง ห้า โมเดลนะคะทำถึง ห้า ครั้งนะมาลองดูค่ะเนี่ยก็จะมีสิ่งที่แตกต่างจาก enter คือมันจะมีโมเดล summary นะคะ enter มันจะมี R อย่างเดียวเลย แถวเดียวค่ะ เพราะว่ามันใส่เข้าไปทีเดียว แต่อันนี้มันจะมีโมเดล summary ว่าทำถึง ห้า ครั้ง โดยที่ครั้งสุดท้ายนะคะ ได้ค่า R ถึงจุดแปดแปดเก้า สูงกว่าไหมสูงกว่า enter เนาะนะสูงกว่า enter ค่ะ adjust as เอ่อ R โทษค่ะ R square อยู่นี่
เพื่อสุดยอด
จุดเจ็ดเก้าหนึ่งออกไม่สูงกว่า enter แล้วนะ R square จุดเจ็ดเก้าหนึ่งนะ ถ้า enter จุดแปดศูนย์สี่นะคะ ไม่สูงกว่านะคะ แต่จะให้ดูค่ะว่ามันมีอะไรที่ต่างนะ เดี๋ยวจะมาดูกัน
เพื่อมันพลิกมันพลิก
อ่ะ
งอกเนี่ย
sig ไหม sig นะคะ sig ทุกโมเดลที่เข้านะคะ sig หมดนะอันนี้ก็เห็นไหมคะ โมเดลสุดท้ายจะมีตัวแปรที่เข้าแล้วเยอะสุดนะคะ ก็มีตั้งแต่ความสะดวกในการสั่งซื้อเส้นทางบิน การชำระเงิน คุณภาพเครื่องบิน ความรวดเร็วในการส่งมอบนะคะ มีตัวแปรเข้าเยอะกว่านะเดี๋ยวเลื่อนให้ดูหน่อยดีกว่า แป๊บหนึ่งนะคะ ขอเลื่อน ขอเลื่อนสไลด์ให้ดูชัดๆ
แล้วเอ็มโฟ
นี่นะ โอเค นี่ค่ะมาแล้วนะเลื่อนขึ้นมาให้ดูหน่อย นะคะ จะสังเกตค่ะนี่มีได้ถึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวแปรเลยที่ significant นะคะ ทีนี้มาดูค่าถ้าจำได้ค่า VIF คืออันสุดท้าย นะคะ ก็จะเห็นว่าด้วยด้วยการเข้าของโมเดลนะคะ พอเป็น stepwise เนี่ยมันจะคัดกรองหมด ดังนั้นจะแทบจะไม่มีปัญหาค่ะ เพราะต่ำกว่า สิบ ทั้งหมดนะคะ ไม่มีปัญหาเลย แล้วก็ในแง่ของ tolerance ก็ไม่มีปัญหาไปด้วยนะคะ เพราะไม่มีอันไหนน้อยๆ ไม่มีอันไหนจุดหนึ่งจุดศูนย์ห้าอะไรเงี้ยไม่มีเลยนะคะ ดังนั้นก็ตอบได้เลยว่าตัวที่เลือกเข้าไม่มีปัญหาแล้วเรื่อง multi collinearity หรือเรื่อง collinearity นั่นเอง นะคะ เพราะได้ดีดทิ้งไปหมดแล้ว นะ ก็ตรวจสอบอีกทีค่ะด้วยตารางนี้ค่ะ collinearity diagnosis นะคะ อย่างที่บอกค่ะ มันก็จะมาดูที่ค่า condition index นะคะ ก็จะพบว่าเนี่ย นะเทปโมเดลสุดท้ายก็ไม่ได้มีปัญหาค่ะ ทุกตัวก็ต่ำกว่า สามสิบ หมด นะคะ ดูง่ายด้วยเพราะเขาก็คัดกรองมาเรียบร้อยละ นะคะ แล้วถ้าดูในแต่ละตัวก็ไม่มีตัวไหนนะคะ ที่จุดแปดจุดเก้าอะไรไม่มีเลยนะคะ ทุกตัวก็มากที่สุดคือจุดห้าเท่านั้นเอง นะคะ ดังนั้นดังนั้น ทั้งหมดนี้นะคะ ที่ห้าตัวที่อยู่ในสมการเนี่ยไม่ได้มีปัญหาแล้วนะคะดังนั้นนี่คือวิธี stepwise นะคะ เราจะได้สมการที่มีตัวแปรมากขึ้น ทีนี้นักศึกษาก็ต้องชั่งใจ นะคะ ชั่งใจยังไง ชั่งใจว่าอันนี้รวบตัวแปรได้มากกว่า แต่การอธิบายอาจจะน้อยกว่านิดนึง สนใจไหมนะคะ เราอธิบายได้ไหม นะ เราอธิบายได้ไหม เดี๋ยวจะได้ชวนมาเขียนตัวแปรนะคะ วิธีเขียนตัวแปรอันนี้นักศึกษาผิดบ่อยๆมากๆเลย คือไปหยิบ ไปหยิบการเขียนสมการมาผิดนะคะ ยังไงนะ เดี๋ยวชวนดูค่ะ เอาโลโก้ออกก่อน จึ๊บ นี่ค่ะ นะ หยิบเขียนสมการมาผิดนะคะ ตรงที่ว่าค่าที่จะเอามาลงสมการนะคะ ต้องเป็นค่าที่อยู่ใน unstandardized beta ค่ะ นะคะ ส่วนค่า standardized beta มีไว้เปรียบเทียบนะคะ น้ำหนักความมีอิทธิพลเมื่อเปรียบเทียบระหว่างตัวแปรอ่ะ ดังนั้นถ้าใส่สมการนี้ใส่ยังไงเอาใส่ไปพร้อมกันนะคะ ก็ใส่ y ที่ทำนายนะคะ เท่ากับ constant ค่ะ ลบ หนึ่งจุดหนึ่งห้าหนึ่ง ค่ะ constant อยู่ตรงนี้เนาะ แล้วหลังจากนั้นก็ใส่ทีละตัวค่ะ บวกนะคะ ศูนย์จุดสามหนึ่งเก้า x เก้า นะทำตามไปด้วยกันนะ แล้วอะไรต่อคะ บวกจุดสามหกเก้า x หก บวกจุดเจ็ดเจ็ดห้า x สิบสอง อันนี้เป็นลบแล้วนะคะ ลบ ศูนย์จุดสี่หนึ่งเจ็ด x เจ็ด นะคะ บวก ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดสี่ x สิบเอ็ด ค่ะ นะคะ นี่คือคือสมการทั้งหมดนะคะ นักศึกษาสามารถเขียนได้ เขียนได้แล้ววิธีถามว่าจะเลือกวิธีไหนเมื่อคืนเราอธิบายได้ไหมนะคะ อธิบายตัวแปรได้ไหมนะว่าตัวแปรพวกนี้มันส่งผลกันแบบนี้ ตัวนี้ส่งผลทางบวก ตรงนี้ส่งผลทางบวก ตัวนี้ส่งผลทางลบ ตัวนี้ทางบวกทางบวกเนี่ยเราอธิบายได้ไหม ก็ถึงขั้นตอนในการอธิบาย ซึ่งอันนี้แสดงกึ่นของผู้วิจัยว่าอธิบายตัวเลขได้หรือไม่นะคะ แล้วตัวนี้ไว้เทียบน้ำหนักค่ะนะคะ ถ้าอาจารย์เนถามว่าในบรรดา ห้า ตัวนี้อะไรที่มีอิทธิพลมากที่สุดนะคะ เราก็จะมาเทียบกันดูจากตัวนี้ค่ะ เพราะมัน standardize แล้วนะคะ ให้ดูตัวเลขค่ะนะให้ดูตัวเลขนะเดี๋ยวขยายให้ดู แตนแตนให้ดูตัวเลขนะ ขยายเลย ดึงดึงนะคะ เห็นไหมคะ ตัวเลข เราว่าตัวไหนนั่นที่สุดคะเนี่ย standardize คือตรงนี้ถูกไหมดังนั้นตัวที่ส่งผลมากที่สุดคือ
One.
จุดหกเก้าเจ็ดค่ะ จุดหกเก้าเจ็ดซึ่งตัวนี้คือตัวแปร x สิบสอง ค่ะ จุดหกเก้าเจ็ด
ครับ
นะคะ จะเป็นตัวแปรที่ที่ส่งผลนะ มีอิทธิพลมากสุดนะคะนะนั่นคือว่าถ้าความพึงพอใจนะถ้าถ้าตัวแปรนี้ขยับขึ้นหนึ่งหน่วย ความพึงพอใจเพิ่มขึ้นจุดหกเก้าเจ็ดทีเดียวเลยนะคะอ๋อไม่ใช่สินะตัวแปรนี้เป็นตัวแปร x สิบสอง นะคะ ต้องถ้าเกิดเพิ่มขึ้น x สิบสอง เพิ่มขึ้นหนึ่งหน่วย ความพึงพอใจเพิ่มขึ้นจุดเจ็ดเจ็ดห้าค่ะนะคะ แต่เวลาเปรียบเทียบเนี่ย เนื่องจากว่าต้อง standardize ให้ให้ทุกตัวแปรเหมือนกันนะคะ มันเลยต้องใช้ standardize beta เพื่อเลือกว่าตัวนี้สำคัญอันดับหนึ่งนะ x สิบสอง นะ หลายคนก็บอกว่าบางทีใน output นะคะ ไม่รู้หลายคนเป็นอย่างนี้หรือเปล่า output บางทีเราแสดงเป็นตัวแปรแบบนี้นะคะ วิธีปรับปรับยังไงอ่ะมาสอนวิธีปรับนะคะ วิธีปรับไปที่ไปที่ spss ก่อนนะคะ แล้วปรับอย่างนี้ค่ะ ไปที่ edit edit แล้วก็มาที่ option นะคะ พอมาที่ option เสร็จจะมีหน้าต่างหนึ่งขึ้นมาค่ะนะ ให้เราเลือกที่ output ค่ะ แท็บ output แล้วเราเลือกได้ว่าให้ output show label นะคะ label ก็คือ label คือชื่อภาษาไทยอ่ะเมื่อกี้ความรวดเร็วในการส่งมอบเนี้ย หรือจะโชว์ name name ก็คือ x หนึ่ง x สอง x สาม x สี่ x ห้า x หก x เจ็ดเนี่ยแหละนะคะ หรือจะทั้ง label ทั้ง name นะ เป็นอาจารย์เนนี่ก็ชอบสองอย่างเนาะ จะได้รู้ความหมายด้วย จะรู้ว่าอันไหนตัวไหนมันติดลบว่านะคะ พอนักศึกษาเลือกเสร็จนักศึกษากดโอเค โอเค เสร็จปุ๊บ นักศึกษา run input มันยังไม่เปลี่ยนนะคะ run input สังเกตนะคะ มันยังไม่เปลี่ยน นักศึกษาต้องออกออกจากโปรแกรมแล้วเข้ามาใหม่ก่อนนะคะ มันถึงจะมันถึงจะ restart ใหม่ให้ได้นะคะ เราก็สามารถได้ตัว output นะคะ เลือกได้นะคะ อย่างอันนี้เป็น name อย่างเดียวนะคะ หรืออันนี้เป็น label อย่างเดียวนะคะ อยากให้มีทั้ง name ทั้ง label แก้ยังไงนะ อันนี้ อันนี้เดี๋ยวจะลองปิดให้ดูนะคะ ลองปิดให้ดู แล้วเข้ามาใหม่นะคะ แล้วเราก็จะแก้ได้ เพราะบางคนแก้ไม่เป็น งงแก้ไม่เป็นนะคะ ปิดก่อน ไม่ได้เซฟนะคะ แล้วลองเข้ามาใหม่นะคะ ก็กด analyze ไปใหม่นะคะ ข้อเสียคือบางทีเราต้องเราต้อง input ทั้งหมดเข้าไปใหม่ค่ะนะ อันนี้จันนี้ยังไม่ลองปิดลองไม่ยังไม่ปิดโปรแกรมหลักดูนะคะ ว่ามันแก้ไหมนะคะ แก้ไหมอ่าถ้าไม่ปิดโปรแกรมหลักไม่แก้ค่ะ ดังนั้นเดี๋ยวต้องปิดโปรแกรมหลักนะคะ ดังนั้นต้อง input ใหม่เดี๋ยวทำให้ดูค่ะ ต้องปิดโปรแกรม spss ไปเลย แล้วก็ run spss ขึ้นมาใหม่ค่ะนะรอสักครู่ นี่ค่ะ spss ก็จะ run ขึ้นมาใหม่แบบนี้
Holy moly.
นะคะ
That's
แล้วนักศึกษาค่อยกด analyze นะคะ แล้วก็ไป regression linear อ๋อ ต้องไป open data file ใหม่เลย
My first time I like to do something serious.
นะ คะ open ค่ะ แล้วก็ analyze regression linear นะคะ แล้วเช่นเดิมก็เอาเข้าใหม่ ก็ทำการเอาเข้าให้ดูเลยนะคะ ก็คือเอา x สิบเก้า ความพึงพอใจเข้าไปอยู่ใน dependent นะคะ แล้วก็ตั้งแต่ x หก จนถึง x สิบแปด นะคะ ที่เราคิดว่าน่าจะเป็นตัวแปรต้น เขาไปอยู่ใน independent นะ แล้วจากนี้ลอง run อ่ะลอง run แบบแบบ back remove ให้ดูบ้าง remove ก็คือใส่ทั้งหมดก่อน แล้วก็ค่อยดึงตัวแปรที่ไม่ไม่สำคัญไม่เกี่ยวข้องออกไป
Okay.
นะคะ stat ก็อย่าลืมนะคะ นักศึกษาติ๊ก Collinearity ด้วยนะ เสร็จปุ๊บก็โอเคค่ะนะนี่ก็คือผลที่ได้นะเอายังไม่เปลี่ยนนะคะ ต้องลองทำใหม่เอานะ แสดงว่ายังไม่เปลี่ยนนะ ไปทำที่ edit edit option นะคะทำที่ตัวใหญ่นะคะ edit option แก้ output มันใหม่ค่ะ name and label นะคะ pivot table ก็เป็น name and label ค่ะ อ๋อ ต้องแก้ตัวนี้ด้วย ตัวล่างตัวบนนะคะ โอเค เดี๋ยวลอง analyze ซ้ำดูนะคะว่าได้ไหม ต้องปิดแล้วเปิดใหม่ไหมนะคะ spss เนี่ยมันจะนี่ไม่ต้องปิดแล้วเปิดใหม่ค่ะ อันนี้ได้ละ นี่โอเคเห็นไหมคะ มันก็จะเป็นทั้ง name และ label เมื่อกี้ต้องติ๊กตรง pivot table ด้วยนะคะ นักศึกษาก็สามารถแก้ให้ตารางมันโชว์ผลได้นะ ดังนั้นเราก็จะมาดูนะคะว่า ในแง่ของตัวที่ significant คืออะไร เห็นไหมคะ remove มันก็จะเป็นเหมือนกัน คือต้องมาเลือก sig นะคะ คล้ายๆกับ enter นะ เพียงแต่เปลี่ยน เปลี่ยนแค่ว่ามันใช้ระบบการดึงออก enter คือการใส่เข้าไปทีเดียวเลย remove คือใช้การดึงออกนะคะ ก็จะเห็นตัวที่ sig ก็คือ x หก x เจ็ด นะคะ x สิบสอง นะคะ ได้สามตัวเหมือนกันนะคะ ได้สามตัวเหมือนกันนะเป็นไงบ้างคะสำหรับการทำ multiple regression หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ เพราะว่าวันนี้ออกก็สอบนักศึกษาไป ก็นักศึกษาก็ยังงงอยู่สำหรับ multiple regression นะคะ ดังนั้นเราต้องเราต้องเอามาลองใช้ให้ได้ใช้ให้เป็นนะคะ แล้วก็ให้มันเป็นประโยชน์นะคะกับการรายงานผลนะคะ ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะคะ ก็จะมาทำวิดีโอคลิปใหม่นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์ จริงๆไม่ค่อยอยากทำเรื่องนี้เลยค่ะ เพราะว่ามีคนทำอยู่เยอะแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเออมันยังเป็นปัญหาของนักศึกษา เราก็เออเอามารวบรวมแล้วก็ทำให้นักศึกษาดูนะคะ ว่าจะเอาไปใช้อะไรยังไงนะเรายังคิดว่าเออถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวจะทำในส่วนของ ANOVA ด้วย ถ้าชอบก็คอมเมนต์กันมานะคะ ว่าถ้าอยากฟังเรื่องของการทำ ANOVA แล้วก็ Post Hoc ค่ะสำหรับวันนี้ไปกันก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์วิดีโอชุดนี้ แล้วก็ Subscribe ติดตามสั่นกระดิ่งนะเพื่อจะทำให้วิดีโอชุดนี้ยังอยู่นะคะแล้วก็สามารถเจอพบเจอวิดีโอใหม่ได้ตลอดนะคะ ไปแล้ว